สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงยาหม้อเวทมนต์เกรียนๆกันอีกแล้วเนาะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นใหม่อะไรมาให้เราปรุงยากันบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าจ้า ก็โอเคจ้าชาว Roblox ทุกคน วันนี้นะเราก็กลับมาเล่น map ปรุงยากันอีกแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะคะ ที่จะมีไอเทมอุปกรณ์ใหม่ๆอ่ะนั่นก็คือนวมต่อยมวยแม่ไม้มวยไทยมาให้เรานั่นเองนะคะ แต่ว่านอกจากนั้นนะคะในเกมเนี่ยเขาให้เราเลือกข้างด้วยนะว่าเรานะคะต้องการจะอยู่ฝั่งพ่อมดหรือว่าแม่มดกันแน่นะเอาล่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราขอมาแบบว่าปรุงยาเล่นกันก่อนเนาะซึ่งเราเนี่ยก็ได้ไปหากระป๋องเครื่องดื่มน้ำแม่มดมาแล้วนะแล้วก็ก่อนอื่นค่ะขาดไม่ได้เลย เราจะซื้อเพชรกันก่อน ซึ่งเพชรคริสตัลเนี่ยเราก็จะใช้ แปดร้อย Robux ในการซื้อเนาะเพราะว่าเราต้องการไอเทมนะคะ พิเศษแปลกๆค่ะ อันแรกค่ะมันก็คือพวงมาลัยรถยนต์ <laughs> โอเคจัดไป
อ่ะ เดี๋ยวกันนะอ้อมจะบอกว่าจะใส่ให้พี่เคนกินเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนวดของซุดนะคะ เฮ้ยเหมือนผมงอกเลยอะ
อีไม่กล้ากินแล้วนี่มาอะไรกันนะเนี่ย
อันน่ามันเป็นน้ำยาเกรียนใช่ไหมเอ้ยนี่ไงพวงมาลัยรถยนต์
โอ้โหชัดเจน
<laughs> พร้อมขับพร้อมขับ
โหพี่เคนดีนะจะบอกให้วันนี้นะกระซิบอะไรพี่เคนก็ได้ยินหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
หูใหญ่เห็นเปล่า
ถ้างั้นต้องเล่นแล้วพี่เคนต้องกินแล้วต้องดื่มแล้ว
อ้า
<laughs> โอเค เราจะลองใส่นะคะพวงมาลัยรถยนต์เนี่ยลงไปเนาะเฮ้ย แล้วก็นี่ไง หัวงอกไอ้ไม่ใช่ <laughs> หนวดของซุดสายฟ้า ค่ะ
no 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 no
ลงไปผสมกัน เราจะได้มาเป็นน้ำยาด้วยกันนะ
อุ้ย
ลองมาลองวัดดวงดู
มันจะกินได้แน่เหรออ้อมโอ้ย
อาน่าสดหมดหม้อเลย
อ้าอือหือ
เอ้าแปลงร่างเป็นนี่เลยค่ะ
ดีนะพี่เคนไม่ได้กินนะ <laughs> กลายเป็นขาไปแล้ว
เอ้ย กลายเป็นค้าน่ารักมากเลยอ่ะ
อีท่าไหนเนี่ยมากินมั่งอืม
พี่แค่ลองกินดิ
อืมฮ่ากลายเป็นขาไปแล้วอ่ะ
นั่นไง กลายเป็นค้าจริงๆด้วย
โอ้หมาบึ้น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 
เฮ้ย อย่างซิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรงนั่นไงอุ้ยดูดิน้องคนนั้นน่ะขามีปีกด้วย
เพื่อนเราก็แปลงร่างกันหมดแล้ว
โอ้ยจะแมวไปเลย
ต้องลองไปแว้นดูนะขอแว้นแป๊บหนึ่งอ๋อกลิ้งเขาโล
อาจี <laughs> ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีนะ
ใช่ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี โอเค มาสูตรต่อไปดีกว่าเนาะ ใส่พวงมาลัยนะคะ ลงไปเนาะ พวงมาลัยรถยนต์นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะอ๋อฮะอะไรปากละหมักตูด
โอ้โหมันกินได้เหรออ้อมอุ้ย
มันก็จะแบบว่าร้อนๆแสบๆนิดนึงนะ
มันจะปูดป้าดออกมาเป็นไฟไหมเนี่ย
อันน่ารับรองของแจม
โอ้โหเป็นฮอตวิวอุ้ยฮอตวิวสีทองด้วยเหรอ
โอ้ย ดูดิ ดูเหมือนจะรวยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยมันทองอารามจังเลย
เออ ทำไมที่บ้านเราไม่รวยแบบนี้มั้งอะทำไมที่บ้านเราไม่มีรถทองคำอะ
นึกว่ารถพี่บี้เดอะสกานะเนี่ย
นั่นน่ะดิทำไมที่บ้านเราไม่มีรถทองคำอย่างนี้มั้งอะยูฮูลงน้ำไปเลย โอ้โหสะเทินน้ำสะเทินบกจริงๆด้วยเนี่ย
อาจีไปไหนแล้ว
จมน้ำไปแล้ว แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงยาดีกว่าเนาะ ใส่นี่แล้วก็โยนอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปด้วยดีกว่าเนาะ อุ้ยนี่มันสูตรอะไรเนี่ย โอ้โห ออกมาดำเมี่ยมเลยอะ เอ้ย ออกมาเป็นรถอีกคันนึง
อาจีเฮ้ยนี่มันรถอะไรเนี่ยเปิดประทุนซะด้วย
เอ้ย อย่างเท่อะเอ้ย เอาเอาพลิกล้อ
โอ้ครึ่งแรงครึ่งแรง
ขมำไปแล้ว ความหม้อไปแล้วเอ้ย เดี๋ยวกันมันยังไม่หมดไฟ วู้ฮู้ ตกรางรถไฟไปเลยออกนอกแมปไปแล้ว
ลาก่อย
โอเคมาปรุงยากันต่อดีกว่าเนาะอ๋อเอาอะไรใส่ดีล่ะเฮ้ยยังไม่ได้นวมเลยใช่ปะโอเคเอาพวงมาลัยรถยนต์ใส่ลงไปนะคะแล้วก็แมงมุมค่ะออกมาต้องเป็นรถแมงมุมแน่ๆเลยอ่ะไอ้ของมันแน่อยู่แล้ว
ฮะอาจี เฮ้ยมันจะดำอะไรขนาดนี้เนี่ย
ของมันแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งซะอีก <laughs> โอเคกินเลยพี่เกณฑ์ซดเลยเฮ้ยนี่ไง
กินได้เลยนะอ้อม อืม อะไรอ้อมดีพี่เคนยังไม่กินนะอี
รถแมงมุม <laughs> น่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
โอ้น่ารักอะไรน่าหยองกันดิมาไปกันเลย
ยกล้อยกล้อ เอ้ยแมงมุมผอมไปหน่อยนะ
ดูดิมีฟันแหลมเปี้ยวเลยอ่ะ
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเฮ้ยล้อหน้ามันดีเนาะ
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เอ้ยมันขับง่ายดีออกไปมองเห็นทางข้างหน้าหมดเลยเห็นเปล่า
สยอง <laughs> ไม่เอาอะ
ออกจะน่ารัก
รถจะมีขาเลยอ้อม
น้องออกจะน่ารัก
โอ้ยหาน้ำตาไหลอะ
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปรุงยากันต่อนะเอาสูตรอะไรดีล่ะสูตรผีบอกปะเนี่ย <laughs> ยาผีบอกปะเนี่ย
ยาอ้อมบอกเนี่ย
<laughs> นี่หนวดของซุดเอ้ยหรือว่าผมงอกเนี่ยโอ้โหเป็นสายฟ้าขึ้นมาเลยเนี่ย
อุ้ยฆ่าเชื้อยังอะอ้อม
แล้วก็ยาแม่มดนี่เลยออกมาเป็นอะไรเนี่ยโอ้สีดำอีกแล้วยังกับหมึก
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
นึกว่ากินน้ำหมึกกันเนี่ย
ไหวไหมอะ
<laughs>
เดี๋ยวลองกินดิโอ้ดูดิมันมีพลังด็อกเตอร์สเตน
อ๋อมีพลังเวท ด็อกเตอร์สเตรนเหรอ
ใช่แล้วมาดูดิ
<laughs> ไหน warp ได้ปะเนี่ย
มาแล้วเล็งแล้วเล็งนะเฮ้ยแมงมุมเหรอโอ
เคลี้ยงเวทใส่ได้ด้วย
้ อาชาร์จตุ้ม
อ๋อสามารถยิงเวทได้ เอ้ยนี่ลูกเดียวเองเหรอ
โอ้โหอย่างเท่อะ
<laughs> เอ้ยอย่างนี้มันก็ดีนะน่ารักไปอีกแบบ
อุ้ยลูกเดียวก็เจ๋ง
เนซึโกะก็มีพลังได้ <laughs> ต่อไปใส่ยาแมงมุมลงไปแล้วก็แมงมุมอ๋อออกมาเป็นสูตรเลยเนี่ยหนูเหรอเฮ้ยหนูจี๊ดจี๊ด
อาจี <laughs> เดี๋ยวกันนะอ้อมอย่าบอกนะว่ายาที่เรากินแล้วจะกลายเป็นหนูอ่ะ
<laughs> อันนั้นดีเฮ้ยมันต้องเป็นหนูอยู่แล้ว
ไม่ดีมั้งจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
หนูหัวโล้น
จิ๊บจิ๊บ
ทำไมหนูหัวโล้น
เอาชีสมากินหน่อยเอาชีสมากินหน่อย
วิกผมมันหายไปแล้ว
เอ้ยหัวล้านนะเป็นหนูไม่ต้องหัวล้านเนี่ยปากยื่นปากยาวด้วย
เดินสี่ขาเลยเนี่ย <laughs> ugly อ่ะพี่เคน ugly ได้ใจอ่ะแล้วก็ต่อไปนี้เลยใส่ปลานีโม่ลงไปแล้วก็ตามด้วย fairy ค่ะโอเคออกมาเป็นยาเลยกันนะต้องมาลองชิมกันดูเนาะเฮ้ยออกมาเป็น mermaid เราจะกลายเป็นนางเงือกโอเคมาลองชิมกันดูใครอยากเป็นนางเงือกต้องมาลองกินดูนะ <laughs> เนซึโกะจะกลายเป็นนางเงือกแล้ว
หาจริงนี่เนี่ยลองดูดิอุ้ยยาสีสวยอ้าวน้องคนนั้นเป็นนางเงือกไปแล้ว
นี่เราก็จะกลายเป็นนางเงือกเหมือนกัน
พี่เคนก็ต้องเป็นนายเงือกกันดิ
ใช่ <laughs> แล้วพี่เคนต้องเป็นนายเงือก
ว้า โอ้โหสิบแปดบวกยี่สิบบวกพี่เคนก็เป็นนายเงือกไปแล้ว
เอ้ยน่ารักอ่ะกลายเป็น mermaid ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะอ้อมทำไมเราต้องไถหน้าพื้นไปอย่างงี้ <laughs> หน้าลากพื้นแล้วเนี่ย
ว่ายน้ำมันบกเลย เอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าพยูนเกยตื้นปะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วบอสมาด้วยระวังนะ
บอสมาเวลานี้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตายแล้วอ้อมอุ้ยใจเย็น
จะไปหาน้ำก่อน
มามาหมาแล้ว
จะไปลองว่ายน้ำดูไว้บนบกไปก่อนนะ
ไปเร็วไปเร็วบอสไม่ทันเห็นเราอะ
ไถพื้นไปก่อน
พืดพาดพืดพาด
เอาตัวไถพื้นไป ถึงแล้วถึงน้ำแล้วตัวจะแห้งอยู่แล้ว
<laughs> อีกนิดเดียว โอ้ยหายใจไม่ออกกันเนี่ยต้องการน้ำด่วน
เอามีเหงือกด้วยเหรอ
จ๋ำฮ่าเย็นสบายจุงหายใจทั้งเหงือกกันดิ
หายใจทางเหงือกแค่ปะเนี่ย
<laughs> เป็นปลา
เอ้ยครีบมันสวยเนี่ยดูดิดูเกล็ดดิ
อุ้ยสุดยอด
เอ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยดูดิเนสโกะมีหางนางเงือกด้วย <laughs> โอเคก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ
มาสบายจุ้งดูสิหางสวย
เอาล่ะมาถึงยาสูตรสวนต่อไปก็คือพริกสดใส่เข้าไปจ่อมอู้กลายเป็นแบบว่าน้ำพริกสีแดง <laughs> ไปไปทำภารกิจต่อไปกันดีกว่าค่ะเราต้องการนวมต่อยมวยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่ถ้ำตรงนี้เออถ้ำอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่ปะเนี่ย
ๆตรงนี้ไงตรงนี้ไงเขาบอกว่าให้เผา
อ๋อให้เผาใช่ปะ
เผาตรงนี้เลย
ให้เผาประตูหญ้าใช่ปะ
โอ้โหดีนะนี่พี่เคนไม่กินเข้าไปอ่ะ
โอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า
ถ้าพี่เคนกินเข้าไปนี่ท้องทะลุเลยนะเนี่ย
ขอเข้าไปสำรวจดูก่อนนะมันมีถ้ำอยู่ในนี้ด้วยเอ้ยมีถั่วด้วยอ๋อ
ข้างในเป็นไงมั่งอ่ะ
ซุปถั่ว <laughs> มันเป็น obby ซุปถั่วโอ้ร้อนๆเลยอ่ะเป็นลาวาซุปถั่วเนาะสวัสดีคุณแม่มดอ๋อแย่แล้วแย่แล้วมีแม่มดอยู่ในนี้ด้วยเฮ้ยเธอหาถ้ำในนี้เจอด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันก็ติดแหงกอยู่ในถ้ำนี้เหมือนกันแต่ว่าฉันมีกุญแจด้วยนะโอ้โหโอ้โห <laughs> กุญแจมันใหญ่เกินไปอ่ะโอ้ยใครจะยกได้เนี่ย
เอาทำไงอ่ะ
เอ้ยกุญแจยักษ์มีตั้งสองดอกเนี่ย <laughs> แต่ยกไม่ขึ้นโอเคเราต้องมาปรุงยาสูตรกันต่อเนาะอ๋อจะต้องใส่นี่เลยหูยักษ์ <laughs> โอเคอย่าลงไปจ้อมเอาล่ะถ้าเรามีแบบว่ายาสูตรหูยักษ์นะคะเฮ้ยกระทงร่มมากเลยเนี่ย
อือหือไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยทำไมขั้นตอนมันเยอะขนาดนี้
เราก็จะกลายเป็นเฮอร์คิวลิสสามารถยกของหนักได้
เอาเลยเอาเลยมาฝากพี่เคนด้วยนะ
กลายเป็นป๊อปอายโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะเราต้องเข้าไปข้างในอีกรอบนะคะโอ้โหว่าอะไรมันจะแบบว่าซ้ำซ้อนเนี่ยโอเคค่อยๆกระโดดเข้าไปเหรอเดี๋ยวแค่นี้สบายมาก
เป็นไงบ้างข้างในมันเปล่า
ตั้งยศซดกันซดกันซดกัน <laughs> เอาเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วกลายเป็นป๊อปอายเราก็ถือกุญแจดอกยักษ์นี่ได้แล้วแล้วก็เอาไปไขนี่เราต้องลองไขดูให้ไขได้ด้วยอ่ะโอ้เข้ามาข้างในแล้วเออเราต้องไปคุยกับเจ้าตัวนี้ก่อนใช่ปะอ๋อเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้สะพานแล้วก็เราจะต้องเอา ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยมาแลกกับมันนะเฮ้ยเอา ดี เอ็น เอ เลยเหรอเอาเป็นบัตรประชาชนกับแบบว่าพวกใบขับขี่ได้ปะโอเคเราต้องผสมยาต่อเนาะนี่ไงต้องใส่แฟรี่ลงไปค่ะแล้วก็นี่กิ้งก่าไคเมเลียนยันลงไป <laughs> โอเคเราก็จะได้น้ำสีแบบว่าออกสีบานเย็นมาเนาะเราก็จะลองกินดูดิ
อุ้ยมันจะกินได้เหรออ้อม
โอ้ยตัวเราก็จะลดขนาดลง
อาจีเอาอ้อมหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเล็กลงเล็กลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้ว
โอ้ยตัวมันจี๊ดเดียวเองอะโอ้ย ต้องเข้าไปในหม้อ
อาจี ซะงั้นเลย
<laughs>
อยู่ดีก็ตัวเล็กเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สำเร็จเอ้าลงไปแช่แล้ว
ลงไปแช่แทนอ้อมแล้ว
โอ้ยหน้าทิ่มเดี๋ยวมันไม่สำเร็จเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องกินใหม่วิธีการกินเนี่ยก็คือต้องกินให้เราตัวเล็กลงนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในหม้อถ้าเราเข้าไปอยู่ในหม้อเนี่ยก็ต้มตัวเองเนาะแกงตัวเองก็เป็นนะเนี่ยพอแกงตัวเองเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของเรามาเนาะเออสบายเปล่าอุ่นดีไหม
อาจี แย่แล้วยาผสมอ้อมด้วยยีน่ากลัว
<laughs> อุณหภูมิพอดีเปล่า
โอ้ยไม่กล้ากินเลย
โอเคเดี๋ยวเขาจะต้องแบบว่าไปกินนะเอาล่ะพี่เคนเราต้องเอา ดี เอ็น เอ ไปแลกก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องเผื่อแผ่พี่เคนเลยนะอันเนี้ย
รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ให้เรากินนะ แต่ว่าต้องเอาไปแลกกับเขา เอาล่ะ เราก็จะเอาไปแลกกับเขานะคะ นี่ไง ดี เอ็น เอ ของเรา อ่ะ นายเอาไปเลย อยากได้ใช่เปล่า โอเค เราก็ต้องกดเลือกนะคะ ว่าเราส่งยา ดี เอ็น เอ ให้เขาแล้วเนาะ เอาล่ะ กดเลย
คนอะไรต้มตัวเองก็ได้ด้วย
ก็เป็นการยืนยันนะคะว่ามันคือ ดี เอ็น เอ ของเราค่ะ หลังจากนั้นสะพานก็จะเปิดเนาะ เออเฮ้อสะพานไม่ต้องใช้พาสปอร์ตเลยใช่ปะเนี่ย ก็จะมาเจอกับเจ้าหุ่นยนต์อ๋อสวัสดีจ้ามนุษย์ เอิมแล้วฉันคือใครล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> ว่านายคือใคร เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าพ่อมดนะคะ เขาจับทุกคนเนี่ยมาขังไว้ที่ปลอดภัยค่ะ เพื่อให้พ้นอันตรายจากใครก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่ว่าแม่มดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะคะ ที่เขาต้องถูกขังเนี่ยโดยไม่มีเหตุผลเนาะ ดังนั้นค่ะ เราก็จะเป็นต้องเลือกว่าเราจะเชื่อใครค่ะ ระหว่างว่าเราจะเชื่อพ่อมดหรือว่าเราจะเชื่อแม่มดกันแน่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเลือกฝ่ายหรือว่าเลือกข้างนะคะ ซึ่งเราเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วแหละ เราต้องเลือกฝั่งของพ่อมดออสเท่านั้นค่ะ เราถึงจะได้นวมสีแดงมาใช้กัน แล้วก็มาต่อยพี่เคนด้วย เอ้ยไม่ใช่มาดวลกับเพื่อน
อ่ะ ไม่ดีมั้ง
ใส่นวมลงไป แล้วก็พริกสดลงไปค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใส่บ้องกัญชา เอ้ยไม่ใช่บ้องข้าวหลาม เอ้ยไม่ใช่บ้องโฟม
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
ใส่แค่สองอย่างเนาะไอ้มาแล้วพี่เคน มันก็คือนวมไฟ
โอ้โหเดี๋ยวดูดี
โอ้โหไฟลุก
โอ้โหไฟลุกเลย
โอ้ยต่อยทีนึงไฟลุกกันเนี่ยอะไรปักละหมาดตูดอีกแล้ว
โอ้นี่ลำบากมือด้วยอ้อม
มาลองกันหน่อยดิ ลองตัวกันหน่อยดิอะดะดะดะอะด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 ะอะดะดะโอ้ยต่อยยังไม่ตายอือแต่ว่าตัวไม่
ผมไม่กล้ากินเลย โอ้หมัดไฟหมัดไฟ
ใช่ มันคือหมัดไฟ
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ย มาดวลกันเปล่า
มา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 ดวลกันอ้อมมา
มาเดี่ยวกันเปล่า
จัดเต็ม
ใส่เดี่ยวเปล่า ใส่เดี่ยวเปล่า
นี่เลยใส่เดียวใส่เดียวนี่แน่นี่ไงสลายล่าง
มาแลกหมัดกันเปล่า
ลักไก่
จะเหลือเหรอ คนละตุ๊บตับตรงตับอ๋อแล้วแต่วิญญาณ โอเค มาสูตรต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งสูตรต่อไปนะคะ ขาดไม่ได้เลยมันก็คือนวมเหมือนเดิมค่ะ นวมแม่ไม้มวยไทย แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ นกค่ะ ใส่ลงไปเนาะ มันออกมาจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นนวมนกเหรอสีเหลืองๆใช่ปะ
อาจี เดี๋ยวกันนะเอาไม่นะน้องนกไปซะแล้ว
อันน่าน้องนกนี่ใช้หลายงานแล้วนะ เฮ้ย มาลองกินดิ รสชาติจะเป็นไงเนี่ย เฮ้ย พี่เคน เป็นนวมสีเหลือง
โอ้สวยจุงเลยดูดิสีทองด้วยเนี่ยต่อยเลยตุกตักตุกตักนี่นะนี่เลยมามานี่นะมาเลย
มาให้ต่อยหน่อยมาให้ลองหน่อย ตีละตีละ ตีละตีละ
อย่างนี้ดิอ้า
เอ้ย
ลอยไปแล้ว
อันนี้อยู่ในทองเหลืองอะตัวทองเหลืองมาทั้งตัวเลย
โอ้ไม่
โอเค มา reset ใหม่แล้วเนาะ ใส่นวมลงไปใหม่นะคะ แล้วก็ตามด้วยหนวดของซุดเนาะเอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ออกมาจะเป็นอะไรเนี่ย เอา
น้องลงหม้อไปแล้วอ้อม
สุกแล้วปะสุกยัง
สุกเรียบร้อยเลยอร่อยเหรอ
สุกพร้อมกินเป็นซุปละ กลายเป็นซุปไปแล้วน้องเรา
เปื่อยแล้ว
โอเค มาลองชิมกันดูนะ เอาล่ะ เราจะได้นวมอะไรออกมา เพราะว่าได้นวมสายฟ้า เพราะว่าซุดเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเอาล่ะ
เฮ้ยต้องลองเลยแล้ว
นี่ไงมันคือนวมสายฟ้าจริงๆด้วยอ่ะ
อืม อืมดูดิหมัด spark เลยช็อตช็อตหน่อยมาช็อตหน่อย
ไอ้เข้ามาช็อตเข้ามาต่อยแล้ว
มาเลยมา
ของง้างหน่อยของง้างหน่อย
มันก็จะชาๆหน่อยนะ ไฟดูดไฟดูดนี่ไงไฟดูดจิ๊บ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 
ใช่เหมือนไฟช็อตเลยอ่ะ
พี่ยะเฮ้อ
เอ
ตายเลย
เอ้ยสลายไปจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้สลายโตเลยอะ
โอ้เป็นหมัดสายฟ้าที่แบบว่าไร้กาจน่าดูเลยเนี่ยต่อไปนะคะกระป๋องถั่วใส่เข้าไปแล้วก็นวมใส่เข้าไปค่ะอ๋อออกมาเป็นนวมถั่วแน่เลยอ่ะ
อุ้ยมันจะกินได้เหรออ้อม
อันน่าไม่ลองไม่รู้เฮ้ยลองกินแล้วกันเพื่อนๆ
อือหือมาเลยมาทัว
เฮ้ยกลายเป็นนวมถั่วจริงๆด้วยเอาถั่วมาต่อยแล้ว
นี่มันหมัดถั่วนะไม่ใช่ตาถั่ว
ปอกปากปอกปากปอกปากตี
<laughs> ต่อยแล้วตาถั่วว่ะอ้ออ้อโอ้เจ็บเจ็บเจ็บน้อยเนี่ยนี่นะเจอถั่วเลยเจอถั่วเลย
ตีน่ะตีน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
มาดิมาดิบวกเลยบวกเลย
นี่นะนี่นะ นี่เลยจะได้แค่ฟาดหางเหลือ โอ้ไม
เหลือ่แต่ถั่ว
พี่เก่งกันเป็นหัวมาแล้วอ่ะ
ถั่วจริงๆด้วย
อ่า เจอไหมครับ
เหลือแต่ถั่ว ไม่เหลือแล้วพี่เคนถั่วกินไม่ได้นะ ถั่วโกแก่
โอ้ไม
โอเค่ต่อไปก็ใส่นวมลงไปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สมองเอ้ยสมองอะไรเนี่ยสมองซอมบี้แน่เลยอ่ะเฮ้ยออกมามันต้องเป็นหมัดซอมบี้แน่เลยอ่ะหมัดสมองอ่ะ
โอ้โหอ้อมดูนี่ซะก่อนนี่มีสมองด้วย มัน <laughs> ไม่ใช่แบบซอมบี้ธรรมดานะมันมาข้างหน้าเลยอะ
โอ้ยสยองอ่ะหลอนหลอนหลอนอ่ะเอ้ยถ้าต่อยเหรอต้องกลายเป็นซอมบี้แน่เลยอ่ะ
ส สยองดูดิ มีฟันกระต่ายด้วยเห็นป่ะ
ไม่ใช่ฟันกระต่ายดิฟันเหรอ
<laughs> ฟันหลอนลี่เลยอะต่อยจนฟันร่วงเลย
ใช่เดินต่อยจนฟันร่วงกาวเลย
มาเลยชกหน่อยชกหน่อยนี่ไงนี่ไงซ้ายทีขวาทีนี่อ่ะ
ลองต่อยเนี่ย อ่ะต่อยนี้กลายเป็นซอมบี้เปล่า นี่ไงถ้าตายแล้วจะกลายเป็นซอมบี้แทน
เฮ้ มาให้กินซะดีๆ
ไอ้ กินไหวเหรอ
ฉันเหี่ยวเหี่ยว
เอาตัวเองให้รอดก่อนเปล่า ต่อไปนะคะก็แบบว่าใส่นมลงไปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตามด้วยหูยักษ์ค่ะเอาล่ะออกมาจะเป็นไร ต้องเป็นนวมยักษ์แน่ๆเลยอ่ะ
อือหือไหนลองดูดี
มาลองใส่ไหมพี่เคน
มาเลยมา
ชิมดูชิมดูอะไรมาแล้วเราจะใส่นวมมันใหม่กันแล้ว
อือหือสีสันน่ารับทานนี่ไงนี่ไงใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอ
<laughs> มาเลยโอ้โหชกที่กระเด็นเลยอ่ะอือ
โอ้ ย โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นนี่แน
โอ้ย damage รุนแรงนะเนี่ย โอ้โห
่
ต่อยทีนึงคอกแบ็กเลยอ่ะ
โอ้ยแต่ว่ามันเบานะ
มันเบาแต่มันกระเด็นถอยหลังนะ
น้อยเนี่ยนี่ไงนี่ไงหมัดตรงหมัดตรง
โอ้โห โหดจริงๆเลยโหดจุงเบย
อือหือ ดูดูดิอ้ำต่อยคนนั้นกระเด็นไปนู่นเลยอ่ะ
ต่อยเพื่อนกระเด็นเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะใส่นวมลงไปเนาะแล้วก็ตามด้วยระเบิดไดนาไมต์ค่ะอ๋อฮะออกมาต้องเป็นนวมระเบิดแน่ๆเลยอ่ะสูตรไหนเนี่ยทำไมมันถึงได้เกรียนขนาดนี้อ่ะกินแล้วนะโอ้ยวิเกนดูนวมของเราดิกลายเป็นระเบิดไปแล้ว
อือหือระเบิดตุ้มตามเลยดูดิโอ้โห
ต่อยทีนึงก็ระเบิดเลย
ยังกับ ที เอ็น ที เนี่ยบึ้มบั้ม
โอ้ ควันฟุ้งกระจาย
อุ้ยเกินไป
ดูดิเห็นเปล่าต่อยทีนึงระเบิดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยดูดิอือหือรุนแรงรุนแรง
เอ้ยนี่เขาชอบดีโอ้ย
อือกระจายนั่นไง
โอ้ ย โอ้พี่เคนหัวหลุด วิกหลุดเลยนะเนี่ยก็โอเคค่ะแล้วก็มาทดลองปรุงยากับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่เป็นนวมแม่ไม้มวยไทยไว้แค่นี้กันเนาะถ้าใครชอบ Roblox น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เล่นเกม Roblox ก็ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย